เออ ดังละดังละ ที่พูดอะไรมันจะเล่นคนเดียว เขารอเล่นอ่ะ
เต๊
เอาละครับ เข้าเกมไปแล้ว
ลบตัวลงนอนซะ
ผมไม่อยากลงตัวลงนอนเดี๋ยวง่วง
กลัวเหรอจ๊ะ นอนให้ดูวะล่ะ
เออ
ไม่
เฮ้ยง่วง
กูง่วงไปแล้วกูผ่านจุดที่ง่วงไปแล้ว
Project Blaze Morph
เมียว
กูก็ผ่านจุดง่วงมาแล้วเว้ยแต่ว่ากูไม่เหลือแรงที่จะต่อต้านแรงโน้มถ่วง
โอ้โห
Mansion ภาคนี้ครับ เราจะไปเดินเก็บกระดาษกันที่แมนชั่น
โอเล่
เมนชั่นนั่นก็คือโอ้เฮ้ยนี่ผมยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
โอ้ยสัตว์
โอ้
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
ธรรมดาไม่ธรรมดาเลย
เฮ้ย อันนี้อัปเกรด อัปเดตนะเนี่ย มีสายฟงสายฟ้ามาด้วย
เฮ้ยนี่ไม่เคยเล่นเลย อันนี้เป็น
คอนเน่ คอนเน่
อันนี้ไม่ใช่คอนเน่บ้าเปล่านี่ไม่ใช่คอนเน่
คอนเน่ คอนเน่ก็กินเองเหรอ
นี่ไม่ใช่คอนเน่บ้านี่รูปปั้น
ไม่ ไม่ ไม่มีวีนัส
นี่ฮะเราขึ้นบันไดกันเลยดูครับว่าเขากระโดดลงกระโดดกระโดดลง
ดีนะไม่เลื่อน เลื่อนไอ้ ไอ้หมุนหมุนแล้วมีมีดโผล่มา ปิ๊บปิ๊บ นี่เราสามารถปล่อยอันนี้ไปได้ครับ ลองกด
เออมันอะไรข้างบนอะแถบ ที่ข้างบนเห็นว่าบนซ้ายอะ
อ่า
คืออะไรวะ
โอ้ ขนม
<laughs>
ไอ้เนี่ยอยากกินกบเกินอยู่วะ
ไอ้ยึดแม่หิว เอฟเฟ่
ทอดเป็นไฟรายก็ได้ละ
โอ้ โห เดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือละอ๋อไม่ได้เก็บกุญแจสัตว์โอ้แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาตรงนี้ใหม่
ผมรู้สึกว่า game อันนี้โอเคใช้ได้นะ พอ พอได้เลย
หาอะไรเหรอ
แว่น
ดูดูอะ
หากุญแจให้ได้ที่ไหนวะเนี่ย
ตั้งใจดู game นะ
นั่นมึงหรือว่าไหน
เอ้ยไม่ใช่แว่นกูอ่ะมันแว่นมึง
เอาแว่นมึงอยู่นี่
เปียโนนี่มีการสัมผัส active ได้ไหมครับเนี่ย
แพงแล้ว
โธ่เขียนว่าจะเป็นเกมที่ยังเขียนง่ายๆอยู่นะครับ
แล้วยังมีไวน์อยู่สองขวด
ตังค์อยากได้ตังค์ตังค์โทรศัพท์
โทรศัพท์ครับ
ไม่มีสายด้วย
ไร้สายไง
มันเป็นโทรศัพท์ไร้สาย
นี่เป็นโทรศัพท์มือถือครับ
ถ้ามือไม่ถือมันต้องวางอยู่
ฮัลโหล
อันนี้เรื่อง sound เรื่องอะไรองค์ประกอบเสียงนี่ถือว่าตอบสนองได้ พอสมควรครับ ผมให้ผ่าน
อ้าวกลับไปที่เดิม
อืมน่าใส่หายครับ
อันนี้ให้เขาให้เก็บอะไรครับ
น่าจะเป็นกุญแจครับแล้วก็ไปเปิดประตูเมื่อกี้ที่ผมเดินไป เป็นการ น็อกเอาท์ถ้าคุณวิ่งหนี Slender Man ได้ อ๋อ
เก็บแทน
กระทะ เอามาทอดบนเตียงอ๋อหรือเป็นเตาหรือนี่เป็นเตาไฟเอาเก็บกระทะอ๋อแล้วมาทุบประตูมั้งผมว่า
เก็บได้ไหม อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปครับ
อะไรวะ
มันจะมีหลายอย่างครับ
บ้านดูโบราณแต่มีตู้เบเกอร์ไฟฟ้านี่ โรงแรมนะ
เป็นโรงแรม
แมนชั่นครับมันเป็นแมนชั่น
หึ
เป็นแมนชั่น
บนบนเตียงบนเตียงเมื่อกี้ไหม
เก็บ
อ่า
นี่คือมึงขโมยของพวกเขาหมดเลยเนี่ย
มันเป็น เอ่อความทรงจำ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เสียงอะไร
ทำไมใกล้ขนาดนั้นยังไม่ตายวะ
ไม่ยืน
ยืนรอยืนรอที่ยืนรอ
ผมเชื่อว่า
ไม่นั่นไงโปร
เวอร์ชันต่อไปเนี่ย Slender Man อาจจะเดินได้นะครับ
โปรเดินได้ก็ชิบหาย
ไม่เห็นไม่เห็น
เป็นลูกเปล่าเป็นลูก
อ้าวเฮียทางตันชิบหายแล้ว อ้าว
วิ่งเลยแม็กปิดไฟวิ่งไฟวิ่ง
ห้าสี่สามสอง
ไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
เลยด่วนเลยด่วนเลย
อ้าวเฮียทางตัน
ชิบหาย
เปิดเปิดเปิด
เฮีย what the fuck
ปิดไฟครับปิดไฟ
ไปไปไปวิ่งไปก็มาวิ่งไปก็มาวิ่งไปก็มา
ทำไมไม่อยู่ด้านเดิมตลอดเลยวะลองซูมเข้าไปดูแม่งนี้
ไปหันหลัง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 
หันหลังก็โดนต้องวิ่งเร็วๆ
เดินไปเจอมันอีกชิบหาย
อ้าววูบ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 
อืม
ไอ้สัสเดี๋ยวมึงโดน
โหไม่ได้นะ
กูตุ๋ยมึง
โอ้โห
เหี้ย
ตกใจครับ
เออในเวอร์ชันนี้ไม่มีเสียงระฆังไม่มีเสียง
เดี๋ยวมีแน่ผมว่า
ฟ้าร้อง
ไม่พลาดหรอก
นั่น เมื่อกี้ สบู่ปะวะ
เออสสบู่เก็บสบู่ทำไมเก็บสบู่
คลิปสบู่เอ้ยอย่าทำตัว
มันลื่น
เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนตรงนี้เมื่อกี้มันยืนตรงนี้
บ่อย
เฮีย
อยู่ในห้องครับ
เออ
เก็บกระเป๋า เก็บเก็บหมดอะไอ้เฮียเก็บหมด เออ
เฮ้ยโอ้
จอย
ทำไมน่าสะดุ้งตลอดเลยวะเกมเฮียนี่แม่ง เฮียกูสะดุ้งเลย
สี่
ไม่ยอมผมไม่ยอมจริงผมไม่ยอม ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
แมปใหม่ แมปใหม่นี่พอใช้ได้นะครับ
ทำไม่ได้
การโผล่มันของมันดูไร้ร่องรอยเกินไปเปล่า
เมื่อกี้มันอยู่ดีก็ผมก็แพ้แล้วนะ อะไรอะเมมจะเต็มหรืออะไร
ยี่สิบสองเอง
เออไฟป่ะ
เหลือยี่สิบสองนาทีเมคห้องเหลือยี่สิบสองนาที นะครับ
โอ้โหเฮียเหลือเสีย
Producer by Daniel E.
ไปเลยไปเลย
Dipton
แดเนียลนี่เป็นพระเอกแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
แฮร์รี่พอตเตอร์พระเอกชื่อแฮร์รี่ไม่ใช่เหรอ
คนจริงเนี่ย
ใช่คนจริงครับไม่ใช่ตัวการ์ตูน
พวกกูเรียกเฮียแฮร์รี่
อืม แล้ว
ก็กูเรียกแฮร์รี่มันจะเป็นแดเนียลได้ไง
เฮอร์ไมโอนี่นะครับ
คนไหนตี
คนจริงชื่อ
เฮ้ยกูว่านะมึงต้องเตะไอ้ที่หยิบยังไม่ทันเลย
เหรอ
นะครับต่อ
ไม่ทางแคบอย่างวะเนี่ย
เจอเลย
ฉากนี้น่ากลัวใช้ได้เลยทีเดียว เออแมนชั่น
วันไหนเอากล้องไปว่ายน้ำ
ไปเก็บรูปภาพได้เปล่า
เฮ้ย
เอ้าวะ
เซนมันแรงไง
ขอแท็กหน่อยดิ
ว่าเก็บได้ทุกอย่างว่ะ
ไม่แน่โทรศัพท์อาจจะเก็บได้นะผมว่า
เนี่ยเก็บได้
เราเราเรา
ไม่ได้หรอก
มึงดูพื้นผิวของวัตถุให้ดี object
มันต้องดูที่ดี
ปิดไฟ
detail
อาจจะไม่ด่า
มึงต้องดูที่ detail มันจะแตกต่างจากอย่างอื่น
ไม่ด่าไม่รู้ที่ด่าวะ
ก็อาจจะไม่ด่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ มึงเตะอีกแล้วกูวางชิ้นมึงเตะเอาตี โอ้โห
มีลงมีลิฟต์ด้วย แล้วเราจะไปเปิดตรงไหนได้วะ
ไม่ใช่ลิฟต์ หม้อไฟระเบิด
เสียงฟ้าร้อง
เมื่อกี้มานี้
นี่ไม่คิด
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นนั่นเปล่า
โทรศัพท์
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ๋อกุญแจเปิดประตู
เรียบร้อยครับ เราเคลียร์ประตูได้แล้วหนึ่งดอก
เออ
ไม่ใช่ประตู
ไม่ใช่ของนี้
ประตูบานนี้
นี้
ออกไฟวูบ
โอ้โหแม่งเอออันนี้แม่งทำล้ำดีว่ะ
น่าจะมีแบบแบตเตอรี่ไฟอะไร
จะมีอ๋อมึงอย่างนั้นก็ชิบหายหมดดิ
<laughs> แบบ game เหี้ยสักอย่างอะ
กระทะ
game จูออนอะ
เฮ้ยไม่ได้สัส
ไอ้ที่ดำดำไม่ได้
เหี้ยเก็บหมดอ่ะ
โทรศัพท์
จะเก็บ
น่าเก็บมัน
โทรศัพท์
อ่ะ
น่าเก็บได้นะ
อันใน detail ข้างบน
บนบนบน
กระทะมันเริ่มยังเก็บได้เลยสัส
เตียงอะ
มาเอากระเป๋าไปด้วยแน่เลยกูว่า
อืม เมื่อกี้มันอยู่ทางขวามาทางนี้เลย ป๊าบ
มันเดินได้
ได้
ตรงที่มันยืนบังไว้
เดินได้กูวิ่ง
รู้เปล่า
เปิดได้ใช่ปะ
เออประตูนี้ป่าวะ
อ่ะ
มันมีวิธีใช้กุญแจปะวะ
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่กูกด เฮ้ย
ดิสจอ
โอ้ไม่เก็บหลายอย่างเหรอวะ
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ยบักเปล่าบักเปล่า
กูกด ไอ้ยี่ดูซ้ำอ่ะเฮ้ยกูกดเลขอ่ะกูกดเลขอ่ะกดเลขข้างบนอ่ะ
ดูก่อนดูก่อน
เฮียแล้วอะไรอ่ะเฮียทำไงอ่ะไอ้เฮียกูออกไป สามไม่สัตว์
เสียงมันน่ากลัวจังวะ
เฮ้ย กูรู้สึกเหมือนหัวใจจะวาย
อันนี้น่ากลัวจริง
เดี๋ยวหูดับแบบ
ป๊อก
ไอ้แม็กไอ้เหี้ย
อ้าวโอ้ยมันเป็นมีดด้วยว่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ดีนะกู ดีนะกูปิดเสียงก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูกดเลขข้างบนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆแล้วแม่งก็
มันโกงอ่ะ
เออไม่กูเจอสูตรไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่มันแต่มันได้ไม่ครบสิบสองอันอ่ะ
โอ้แค่นี้ก็โกงแต่หา
เฮ้ยมึงลองเก็บอย่าอย่าเพิ่งเก็บของกดสูตรก่อนเลย
เฮ้ยเก็บของ
แล้วค่อยเก็บเพิ่มอีกสองสามอัน
เออ กูก็ว่างั้นแหละ
เอาสักหน่อยไหม
ไอ้แม่งค้างเลยว่ะแม่งไม่ให้กูเล่นเลยทำไมกูไม่รู้ความลับมึงเหรอ
มึงล่วงรู้ความลับ
มามา
เฮ้ย
Slender Man แล้วคราวนี้
ไอ้สัตว์
Slender Man โผล่มาในห้องมึงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเล่นไม่ได้เนาะ ออกไป
เอาเข้าใหม่
มันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊ก
บักขี้อะไรอะกูว่ามันโดนของอะ
เมื่อกี้นนท์ไม่เอามา
กูไม่ได้เอามา
มันพกไข่ดำ
พวกไข่ดำ ไข่ดำไข่ดำล่องหน
กูเยี่ยวรถหน้าเลยสัส
สัส
แน่จริงก็เยี่ยว
มึงย้ายนอนนะ
เยี่ยวใส่เพนกวินออกมาเลย
เจ็บป่ะละกัน
อะไร
เอ้
เจ็บป่ะ
เจ็บที่ไหน
ย
เจ็บหูไง
เจ็บดีสัตว์ แต่ตาด้วยไอ้เหี้ย
อย่าดันนะ
โอ้โหทะลุตายเหี้ย
กล้องราคา กล้องราคา
อะไรอะไรอะไร
ทองหนึ่ง
เร็ว
อะไร
บาทตกมาได้นะมึง
นะ
อะไรง่ายไอ้สัส
แค่หนึ่งบาทอะนะ
อ่ะ หนึ่งบาทนี่สองหนึ่งบาท
ใส่เขาแล้ว
อ๋อเหรอ กูนึกว่าทองราคาหนึ่งบาท
ทองพ่อหนึ่งบาท ผมไม่ได้พูดครับผมไม่ได้พูด แมนชั่น
สูตรก่อนละไอ้เหี้ยเจอสูตร
กูหนาวอ่ะ
ได้หนึ่งอันแล้ว
เฮ้ย
หกแล้วหกแล้ว
กดที่อะไรวะ
เก้าแล้ว
สิบสอง
วิ่งหาทางออกเร็วแบงค์วิ่งหาทางออก
เฮ้ยไฟไปเองไฟไปเอง
ไปไปเองเนี่ยเอาสิบสิบสิบเอาพิษ
เนี่ยเนี่ยมึงวิ่งไปเก็บอีกสองอันนั้นตรงนั้นน่ะมึงจำได้อยู่แล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็ครบครบแล้วเนี่ยน่ะไปเร็วประตูประตูประตู
ประตูอยู่ไหนวะ
Get back get back get back get back อย่าวิ่ง
เฮียมาก
วิ่งดิ
ตูตูฮะ
มันต้องมีกุญแจ
วิ่งอยู่มันมาแล้วมันมาไอ้เชี่ยกดชิปบ่อยเกิน ไปแล้วไอ้เชี่ยกดชิปบ่อย
เฮ้ยชนะแล้วเหรอวะ
กูโกง ทุกคนทุกคนครับ โอ้เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ครับแม่ เปิดไฟครับเปิดไฟเปิดไฟโชว์อะไรอย่างงี้
เป็นไงฮะ
อ่านว่าครับอ่านว่า
เฮ้ยมึง
อยู่สบาย
you survive play again yes
โอ้โห
ดังเสียงดังเสียงดัง
no
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยครับเป็นประวัติศาสตร์ชาติ
น่าจะถ่ายเมื่อกี้มึงเห็นว่ามันวูบลงเรื่อยๆอ่ะเออไม่ต้อง
ชีวิตนี้แบบ
ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวทีกูไปรอหน้าประตูเลย
โคตรเหี้ย
ไป
โอ้ย
โอ้ย
กากเรียกว่าฉากฉากอันอื่นก็ทำได้
ไม่แน่
ใครจะรู้
โอ้โถเดี๋ยวจะต้องหลอกทุบทุกด่าเลย
เออท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นด้าน
เฮ้ยมึงลองกด
dark ครับด้าน dark
ลองกดทีละปุ่มดิ
เออจะได้รู้ชัวร์
แม่งแม่งเล่นคีย์บอร์ดไปเลยวะ เล่นคีย์บอร์ดไปเลยวะ
บอกไปแล้ว
อ๋อมันไม่มีไม่มีปุ่มบอก ว้ายสมมตินะกูกดก่อนเลยก็ได้แล้ว
ไอ Slender ไอ Slender Man
ไม่ได้แย่งกูแล้ว
กระจอกกระจอก
เขียน map ใหม่มาให้พี่ชนะได้แล้วน้องเอ้ย
เพราะว่าพี่รู้สูตรหมดแล้ว
พี่จะรู้แล้ว
ถึงแมปอะไรก็
แต่แต่อันนี้มันคือมันพัฒนากว่าเดิมมากนะ อันเก่าอ่ะฮะ
เพราะเราชนะไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยหรือว่ามันทำ
มันหนักกว่าเดิมปะวะ
เฮ้ยลองเดินดีกว่า
กูโกงต่อ อะไรหน้าลอย
โพสพีซ
เฮ้ยแม่งมันทำหน้าลอยอ่ะ
เฮ้ย spacebar ได้ด้วยว่ะ
อะไรเอ้ยมันให้กูกลับเลยเหรอวะพ่อมึงเอ้ยอะไรอ่ะ กูโกงก่อน
ดูดูแบบประตูดิ
แปดเลยมันนั่น
ไม่รู้กูโกงต่อ
โอ้พีซสเปคคืออะไรวะไอ้นั่นเหรอพีซ
เฟส
เออ
คือดอก
drop
อ่ะลองดูดิ
คือ เหลือเหลือเปิดประตูแปดประตูเปล่า
อ๋อไอ้นี่ไง
ไม่รู้ดิไฟวูบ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 ชนะแล้ว
ไม่ใช่ You so like
คือคือมึงชนะได้แล้วแต่ว่ามึงยังไม่ได้เปิดประตูอีกแปดประตูไง
แต่ลองลองลองเล่นดีกว่า กูว่าลองเล่นดีกว่า เพลงมันน่ารักดี เพราะเราน็อกไปแล้ว
แต่แต่บ้า
เหี้ยสัส
เมื่อกี้มันวูบอ่ะแล้วมันมาใกล้แล้วนะ
Slender Man ครับ คุณ
แพ้แล้ว
แพ้แล้ว
ไหนๆก็เป็นหมาหัวหน้าแล้วได้ไหมเรา
นี่มันบอกมันบอก Slender Man บอกไหนๆก็เป็นผมมาหามึงเลยดีกว่า
เหลือเซอร์แมนคราวนี้ไม่ คราวนี้ไม่โผล่มาตัวเดียว
แม่งแบ้เลย
แบ้
ฟังเสียงฟังเสียง ไม่ออก
อ่ะ
เดินเล่นกันอ่ะสบายใจอ่ะ
เพลงนี้ไม่น่ากลัวเลย